บนฐานคือเพชรน้ำงามครับ
สี่ สาม สองหนึ่งไป นะสุดยอดนะครับการเดินทาง
ที่วี่เลยครับ สูงมากเลยนะครับ สู้คอเลยนะครับโอ้โห
การเดินทางถือว่าสุดยอด
โอ้จำนางยังเบียดไปสุดยอดจริงนะครับบั้งไฟบั้งนี้นะครับ เพชรน้ำงามนะครับ น่าจะได้สี่ร้อยนู่นแล้วนะครับผม มารอลุ้นกันที่เลขสี่ร้อยเอง โอ้โห สุดจริงๆครับบั้งนี้
ครับ ครับพี่น้องแฟนพันธุ์แท้นะครับ บั้งไฟที่ กำลังทำเวลาอยู่กลางอากาศเป็นบั้งไฟที่บินสูงแต่จังหวัดสุดท้ายนะสิออกมาในรูปลักษณ์แบบใดให้พี่น้องติดตามนะครับ ติดตามกันไป เบื้องน้ำ หนึ่งละบั้งไฟ ขึ้นสูง สีพิการแบบใดให้เบิ่ง อย่าลืมอย่ามัวตั้งแต่แหงนหน้าขึ้นฟ้าเบื้องหอจกน้ำ
รอลุ้นกันนะครับสูงมากครับผม สองร้อยสี่สิบผ่านไปนะครับผมยังไม่โผล่เลยนะครับสูงมากๆเลยนะครับฝั่งนี้นะครับ
ว่ามันพิการคือพ่อใหญ่แดเบาบอนะครับ
ใช่ล่ะ โอ้ขึ้นสูงสุดสุดมากๆเลยนะครับแต่ตอนนี้มีคนชี้ไม่ไม่ไกลนะครับเดี๋ยวเราไปดูคนชี้กัน
อ่า เป็นบังไฟเล่าพับ
ตรงซ้ายไป โอ้ตรงฝ้าขาวนั้นครับบั้งไฟคอหักเราพับนะครับ
คน
โอ้ย
เสียบลงมา
โอ้โห เดี๋ยวเราไปเดินเดินไปดูตรงที่โล่งๆครับ เราพับนะครับ บั้งไฟเราพับ
เออเห็นเห็น พ่อใหญ่แดงก็เห็น
คอนงาไหมยัง โอ้ยลงแล้วนะครับ
ยังทำเวลา ตามลงมา กับพี่น้องอย่าว่าสั้นว่าซีเด้อ สามร้อยยี่สิบ
สามร้อยยี่สิบโอ้โห สามร้อยยี่สิบนะครับผมขึ้นเฉียดฟ้าคอพับลงมานะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC
นาง
สวัสดีคร
พ่อใหญ่บอักแล้ว
บ